เออฟังผู้ผู้กำกับก่อนฟังผู้กำกับก่อน
โอเค เดี๋ยวตอนที่พวกเองมีโอกาสขายได้พวกเองขายไปเลยนะ
โอเคครับ ได้ได้ได้
เข้าใจไหม
โอเคโอเคละ
โอเคตามนี้นะ
เดี๋ยวผมพูดใส่กล้องเลยนะ
โอเค
ครับ อ่ะฟังเตือน
ห้า สี่ สาม สอง วันนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่าครับผม Handheld ยังไงให้มีอารมณ์ เดี๋ยวไปดูกันฮะ วันนี้ฮะเราอยู่กับ Sony เอ เจ็ด สาม สาม ป่าวะโดยที่เราไม่ใช้ gimbal ไม่ใช้เลยเลย เราจะใช้แค่มือกับคนแปลภาษาตรงนี้เป็นแบบให้เราวันนี้นะฮะว่าเราจะ handheld กับเลนส์นี้ฮะเลนส์ fix ครับผม Samyang สามสิบห้ามิล เอฟ หนึ่งจุดแปด มาดูที่อารมณ์แรกกันดีกว่านะครับ อารมณ์บุคคลที่สอง นี่คือมุมแรกครับ เป็นมุมบุคคลที่สองที่ยืนแอบมองอยู่ให้อารมณ์เหมือนแบบกำลังถ้ำมองกำลังแอบมองบุคคลที่อยู่ในเฟรมนั่นก็คือเจ้านั่นเองนะฮะให้อารมณ์ว่าเออเหมือนคนแอบตามเหมือนคนแอบส่องแอบดู เดี๋ยวเราจะเทียบให้มันเห็นมากกว่านั้นนะมาดูนะฮะอยากให้มันสวยขึ้นเราก็ต้องหา foreground background เพิ่มมิติของภาพได้ด้วยนะฮะแล้วก็สามารถใช้ F ในการช่วยละลายด้วยคือละลายเอา foreground ทิ้งไปแล้ว background ก็คือตัวแบบเพราะเราต้องการจะเน้นที่ตัวแบบใช่ไหมนี่คือให้อารมณ์ที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูอารมณ์ต่อไปฮะว่า handheld มันให้อารมณ์อะไรบ้างมาดูอารมณ์นี้ฮะทีนี้ผมจะให้ตัวแบบเป็นคนที่ยืนอยู่อย่างนี้ แต่ผมจะใช้ยกกล้องขึ้นมาให้อยู่ในระดับสายตานะครับแล้วจะมี trick เล็ก ๆ ด้วยนะ ถ้าบางทีกล้องบางตัวที่มันไม่สามารถ handheld ได้นิ่งมาก เราสามารถเอากล้องเนี่ยฮะแนบเข้าไปกับตาเงี้ยแล้วเดินเข้าหา subject ได้นะครับ มันจะเพิ่มความนิ่งขึ้น อันนี้คือ trick เล็กๆนะ แต่เราจะใช้มุมนี้เป็นมุมแทนสายตาว่าเรากำลังจะเดินเข้าไปด้วยมิติไหน ถ้าเราเดินช้าคือเหมือนจะเดินเข้าไปบอกรักเขาหรือเดินเข้าไปหาอ่ะแต่ถ้าเราเดินให้เร็วขึ้น เพื่อจะต้องการที่จะไปกระแทกหน้าตัวแบบเนี่ยมันก็ให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะเหมือนเราจะหาเรื่องเขาใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูสองแบบนะ หันมา หาเขาหน่อยแล้วพี่เดินเข้าไปกอด <laughs> อีกมุมหนึ่งผมจะเดินให้มันเร็วขึ้นเหมือนต้องการจะเข้าไปหาเรื่องเนี่ยคือ handheld ให้มันมีอารมณ์นะเดี๋ยวดูนะว่าผมมามีปัญหาคนนี้เพื่อจะต้องการเข้าไปทำกระทำชำเราเขาสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมมองหนึ่งฮะแบบเราใช้ handheld นี่แหละอีกมุมหนึ่งมันให้ภาพยังไง แล้วบุคคลที่สองเนี่ยเขาทำท่าอะไรอยู่ ซึ่งได้ภาพแบบนี้มาดูฮะ ครับ อันนี้เขาเรียกว่า handheld แบบ high angle shot high มันข้างบน low angle shot ข้างล่างนะครับ สามารถทำให้ตัวแบบมันดูยิ่งใหญ่ขึ้นอ่ะ ดูน่าเกรงขามอ่าเห็นไหมมันบอกอารมณ์ได้ด้วย เรามาดูถ้าสมมติว่าเปลี่ยนจากกล้องเป็นมุมมองของคนอ่ะ คนจะอยู่ท่าไหนเดี๋ยวดูนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันอีกหนึ่งอารมณ์นะฮะเหมือนเราแทนตัวเองว่าเรากำลังมองเจ้าอยู่ในลักษณะอย่างนี้ซึ่งเราดูเหมือนว่าเรามาทวงหนี้เจ้าก็เลยแบบเหมือนยืนแล้วด่าเจ้า โดยเราใช้ high angle shot ทำให้เจ้ามันดูต้อยต่ำตกต่ำอยู่ในสภาวะที่จำยอมต่อผมนะมาดูนะฮะ เมื่อไหร่เจ้าจะคืนหนี้พี่อะบ้านเอ่ยรถเอ่ยเครื่องบินเจ็ตเรือยอชต์คือพี่ไม่มีอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ <laughs> ข้อดีของการที่ผมเดี๋ยวนี้ผมเป็นคนชอบ handheld มากเลยนะข้อดีของมันคือเราไม่ต้องพกอุปกรณ์ที่มันเยอะแยะมากมายด้วยเทคโนโลยีของกล้องเดี๋ยวนี้ครับมันพัฒนามาในเรื่องของการสั่นได้ดียิ่งขึ้นหลายๆตัวนี้ก็แบบโอ้โหการสั่นแบบเหมือนเราใช้ gimbal เลยทั้งๆที่เราไม่ได้ใช้ gimbal มันเบากว่าสะดวกกว่าอยู่ที่เรามองกับเฟรมนั้นยังไงเราปั้นมุมมองยังไงในการใช้ handheld นะจริงๆถ้าเรามีเรื่องมุมมองในการเล่าเรื่องเอาเทคนิค basic ทุกอย่างที่เราเคยเรียนรู้เอาไปใช้มันก็ทำให้เรื่องน่าสนใจได้นะมากยิ่งขึ้นนะครับผม พูดเรื่องอยู่ใช่ไหม จังหวะนี้แหละขายเลยขายได้แล้ว อ่ะขาย
พี่พี่ใช้เลนส์อะไรอะ
เล่นถนนมั้ง
แล้วถ้าจะเปลี่ยนเลนส์นะ
ก็ต้องตบไฟเลี้ยวและหักพวงมาลัย แห่
แค่
<laughs> เลี้ยวซ้ายออยมันดีๆดิออยมันดีๆเร็ว
Samyang เอ เอฟ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด เลนส์ auto focus นะครับ ที่ใช้กับกล้อง Full Frame ของ Sony นะครับ เป็นเมาส์ เอฟ อี นะครับ น้ำหนักที่หนักเพียงแค่ สองร้อยสิบ กรัมนะ หน้าเลนส์ขนาด ห้าสิบแปด มิลนะครับ รอบๆตัวเลนส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงโฟกัสนะครับ โหมดหนึ่งจะเป็น Manual Focus นะครับ โหมดที่สองจะเป็นปรับรูรับแสงนะครับ เวลาเราเลื่อนวง ring อย่างเงี้ย รูรับแสงก็จะเปลี่ยนตามวัสดุนะครับ ก็น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ด้วยความที่ราคามันถูกนะ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าคุณภาพเนี่ยเกินราคาจริงๆนะครับ
Samyang สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด เดี๋ยวจะบอกตรงๆว่าถ้าสมมุติว่าเรามีเงินอ่ะแล้วเราต้องการจะซื้อฟิกตัวแรกใช่ไหมฮะตัวแรกเลยผมแนะนำว่าให้เป็นระยะ สามสิบห้า นะครับเพราะว่า สามสิบห้า มันเป็นระยะที่ดีไม่กว้างไปไม่แคบไปแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยมุมมองคล้ายๆกับตามนุษย์ที่เราเห็นนะฮะมันเลยทำให้การ handheld แบบอารมณ์ต่างๆ สามารถทำได้ง่ายขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของเจ้าเลนส์ตัวเนี้ย samyang สามสิบห้า ตัวนี้ฮะมี f ถึง หนึ่งจุดแปด auto focus นี่ไวมากนะครับเมื่อเข้ากับโซนี่สำคัญอีกอย่างเลย ราคาถูกเวลถูกถูกมากๆนะครับแค่ราคาแค่หมื่นต้นๆได้เลนส์ตัวนี้ไปใช้แล้ว samyang สามสิบห้าเอฟหนึ่งจุดแปด
ซัมยังสามห้าเอฟหนึ่งจุด
ZoomCamera ทุกสาขาทั่วประเทศ ก็แค่นั้นนะขายมันจบไปแต่แรกแล้ว เอาเลิกกองกลับบ้านไป cut